บุญบัวยังมีชีวิตไหม
ลอตตี้ลอตตี้หนีก่อนลอตตี้เร็ว
ไอ้ ลัตตี้ไม่อยากเรียนแล้วลัตตี้จะกลับบ้านไปฟ้องพ่อ
กลัว กลัวมันออกทางไหนอะช่วยด้วยมันออกทางไหน
เปิดประตูกลับบ้านให้ลัตตี้ลัตตี้จะกลับป่า
เปิดคือเปิดไฟอันนี้คือเปิดไฟเปิดไฟหนีก่อนแล้วหนีมันมาแล้วลอตตี้มันตามไปค่ะ
ลัตตี้หาไม่เจอ โอ้ย
มันตามมาแล้ว
ลัตตี้ติด ว้า เอ้ยทางออกเปิดแล้ว
ลอตตี้ช่วยด้วยมันอยู่ทางไหน
บุญบัว
วิ่งอยู่
บุญบัวออกมาบุญบัวอยู่ไหน
วิ่งแล้ววิ่ง วิ่งแล้วตรงตรงไปเลยตรงออกแล้วออกแล้วออกแล้วว้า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 ว
เออ ลัตตี้ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วไม่เป็นเด็กซนแล้วกลัวแล้ว
ลัตตี้จะไม่มาร้านนี้อีก
เราจะไม่เข้าอีกต่อไปเรากลัวแล้วขนาดเป็นตอนเช้ายังน่ากลัวเลยอ่ะ
ลัตตี้ลัตตี้จะจำหน้าร้านนี้ไว้
เราจะไม่เข้าแล้ว
แล้วลัตตี้จะไม่เข้ามาอีก
ข้าจะไม่เข้าแล้วข้ากลัว
เออ
เอาของกินไหม
เอ้ยไม่เป็นไรลัตตี้มีขนมเต็มเลย
ว้าวโอเค
แต่ตะกี้วิ่งไปรู้สึกขาตำตันอ่ะ
โอเค ตกใจอ่ะหัวใจจะวายอ่ะ รู้สึกหัวใจจะวายเลยอ่ะเหมือนตกอยู่ในตาตุ่มเมื่อกี้มันคือเรื่องจริงหรือว่ามันเป็นแค่เกมในร้านนั้นอ่ะ แบบได้ของฟรีเหรอ
อาจจะเป็น ไม่ลัตตี้ไม่เห็นได้อะไรเลย
บ้านผีสิงไหมนะเราเห็นเต็มไปหมดเลยนะ จังหวัดชลมนอ่ะบ้านผีสิงไหมนะจังหวะเมื่อกี้น่ะ
เออ ก็น่าจะใช่
ทีหลังเราจะไม่เข้าแล้วกลัว
เอ้ยลัตตี้หัวใจจะวาย
อันนี้คือห้องน้ำปะ ไม่หรือไม่ใช่
โอ้ย สีชมพูวันนี้ห้องน้ำผู้ชายแน่เลย
เดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน แปลกๆนะเราว่ามันเป็นห้องน้ำแปลกๆนะเราว่าเราออกดีกว่าไหม
แม่นลัตตี้ว่ามันไม่มี มันไม่มี สิ่งที่ลัตตี้เห็นเป็นประจำ
มันคืออะไรเหรอ
ลัตตี้ไม่เห็นโถของผู้ชายอะ ลัตตี้ว่าลัตตี้เข้าผิดอัน
มัน น่าจะผิดอันหรือเปล่าอันนี้ป่ะ เราเข้าดูเช็คอันนี้ก่อน โอ้
โอ้
โอ้นี่แหละ
อันนี้น่าจะถูกแล้วแหละแต่ตะกี้
คุ้นเคยที่สุดเลยเนี่ย
ลัตตี้ ลัตตี้จะโดนด่าว่าเป็นผู้คุกคามทางเพศไหม
ไม่หรอกนะ โดนส่งไปที่คุณนะร้านที่
ลัตตี้กลัว เอ้ย อันนี้คืออะไร
มันคืออะไรอันเนี้ย
แบบว่า
เหมือนเราโดนเทระบบเลยอะเทระบบในไลฟ์เฟสตี้
มันคืออะไร
ร้านอะไรขาย
แต่ลัตตี้ รู้สึกเข็ด
ไม่อยากเข้าแล้วกูอะ ไม่เกลียดแล้วอะ
แต่กี้เข้าร้านแหลกไปก็โดนเลย
เหมือนเราโด นเทระบบเจ้าของร้านหรือเปล่านะ
เอ้ยสวัสดี
สวัสดี
หวัดดีเนาะ
สวัสดีนะ
โอ้ยสวัสดี
ว่ามีภารกิจให้พวกเธอทำว่ามี
เออ
quest ให้ทำ
ฮะ
โอ้ย
ไม่ได้เหรอ
คืออะไร
หา อุ๊ย หาพุ่มกุหลาบแบบนี้มาห้าพุ่ม
ห้าพุ่ม
จะได้รับอาหาร ใช่จะได้รับ
ว้าว
โอ
ขนมปัง
้
สวนแม่สวนแม่เรา
แล้วตี้อยากได้ขนมปัง ขนมปังอร่อย
งั้นเรารับไหม เว็บนี้
ลาบลาบ
งั้นรับ นี่
โอเค กุหลาบจะอยู่แถวรอบๆนี้หามาให้ได้ว่าจะ รออยู่หรืออาจจะเดินไปทั่วก็หาอัวให้เจอ
ได้เลย
โอเคลัตตี้รับทราบ
จังหวะนี้เราต้องหาพุ่มดอกไม้แล้วเก็บมาเพิ่ม
หาก้าน โอ้ย
ข้างในดูเป็นร้านนะ
มาถึง
เราแอบเข้าไปได้ไหม
ลัตตี้เหมือนลัตตี้เจอแล้ว
ได้แล้วเหรอไหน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  โอ้จริงด้วยเจอแล้ว
ทำไมลัตตี้เห็นทุกคนหยุดนิ่ง
จริงด้วยเจอแล้ว
ลัตตี้รู้สึกตาเบลอ
จริง ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าร้านนี้ก่อนนะ
ลัตตี้มันรู้สึกเหมือนลัตตี้ตาเบลอคนเดียว
วันนี้คืออะไรอ่ะ จำคิวของตัวเองให้ดีนำบัตรคิวใส่กล่อง คิวอะไรไม่รู้อ่ะ คิวอันนี้ อ่า ลอตตี้ ลอตตี้หายลอตตี้ไปไหนแล้ว
อ้าว
เออ ตี้เหม่อเหรอเมื่อกี้
ใช่แต่ว่า ลัตตี้ กำลัง กลับเข้ามิติไป ลัตตี้โดนดึงวิญญาณ
เออ แต่ว่าเราเก็บผิดวิธีนะ พุ่มไม้หายไปเลยอ่ะ
อ้าว
หรือเราต้องอย่างนี้ไหมอ่ะแบบว่าเด็ดมันออกมาเหรอไม่ใช่ดึงเหรอ
มันตั้งก้มไหมอ่ะ
เออ ข้าโดนธรณีสูบ
ลัตตี้ กำลังพยายามกลับเข้า ลัตตี้โดนกระชากวิญญาณ
เหมือนกันนะ
อ้าว ไม่เป็นไร
เหมือนเขาจะนัดตรงใจกันนะ
ฉันว่ามันจะเป็นทุกคนไหมอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันน่ะ หรือเทพเจ้าลงโทษพร้อมทั้งหมดเลยน่ะ
ลัตตี้หวั่นระเวง ทำไม
ข้าว่าใช่นะ
รู้สึกว่า ลัตตี้รู้สึกว่าน่าจะพระเจ้าลงโทษพร้อมกัน
น่าจะลงโทษพร้อมกันจริง
เพราะว่าลัตตี้มาตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ๆฮะ
แล้วลัตตี้ไปโผล่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วลอตตี้ไปไหน
เราจะช่วยลัตตี้ด้วย แล้วตี้มาโผล่ที่ประหลาดอ่ะ
ฮะ วะ
ลัตตี้ว่าต้องมีอะไรผิดพลาด
ต้องมีอะไรแปลกๆนะลอตตี้โดนตุ๊กตา อ๋อไม่เป็นไรนะเราก็เป็นเหมือนกันนะ เราโผล่อยู่ใน ฮ่องกงที่หนึ่งนะ
ลัตตี้ก็เป็นเหมือนกันตะกี้เลย
คิดเหมือนกันใช่ไหม มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ใช่แล้วนะขาว
ดำๆขาวๆ
ๆลัตตี้ก็ไม่เข้าใจ ลัตตี้กำลังพยายามเข้าไปอีกรอบหนึ่งถ้าลัตตี้ยังเข้าไปแล้วเป็นอยู่ ลัตตี้ว่าลัตตี้น่าจะได้กลับ เข้าแหล่งอีกทีวันพรุ่งนี้
มันเป็นไปได้เหมือนกันนะ เอ๊ะ ทุกคนพูดพร้อมกันเอ๊ะ หรือเราโดนผีในผีหรือตุ๊กตาในร้านนั้นหลอกหรือเปล่านะ
เอ๊ะ เรา เราโดนผีอำเหรอ
เออหรือว่าเราโดนอาร์มหรือเปล่าฮะโดนจับไข้หัวโกน ไปบุกร้านเขาหรือเปล่านะ เอ๊ะ
ลัตตี้จะไม่สนลัตตี้ยังอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมเป๊ะเลย
ชัดเจนเราว่าเรารอดู หลังบ้านดีกว่าไหม หลังบ้านธรณีนะว่าแบบเออโยมบาลเขาเป็นไงบ้าง
ลัตตี้ว่าตอนนี้เขาน่าจะกำลังตบตีกันอยู่
เป็นไปได้ว่าโยมบาลเตียนอยู่ตอนนี้
ลัตตี้จะยืนรออย่างใจจดใจจ่อ
เราว่าโยมบาลก็คงจะโดน ตุ๊กตาในร้านนั้นสัมภเวสีเหมือนกัน
น่าจะโดนดึงหัวกันหมดเลย
เป็นไปได้ จริง ใช่ตอนนี้เราอยู่ในตลาดเหมือนกันอีกแล้วน่ะ
ลัตตี้จะยืนรอบนแท่นอย่างสง่างาม
ไม่เป็นไรนะพวกเราก็ยืนที่เดียวกันเลยน่ะเพียงแต่ว่าเราอาจจะอยู่ในคนละมุมห้องก็ได้นะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มิติซ้อนทับกันเหรอ
เป็นไปได้นะ
ลัตตี้รู้สึกว่าลัตตี้อยู่ที่เดียวกับบุญบัวแต่ลัตตี้ไม่เห็นตัวบุญบัวและบุญบัวก็ไม่เห็นลัตตี้
ใช่
และลัตตี้รู้สึกเปล่าเปลี่ยวหัวใจ
ไม่เป็นไรนะ เพราะเราก็ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน
เอ้ยเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน ถึงแม้มันจะเจ็บปวดก็ตาม
เรายังผ่านนะมาเลยเนี่ย
ถ้าเรายังผ่าน
ตุ๊กตา
มันคือตัวอะไรนะลอตตี้มองไม่ทัน
บางอย่าง ค่ะข้าว่ามันเป็นตุ๊กตาบางอย่างนะ
ไอตัวเหลืองๆอ่ะ
ตุ๊กตาขยับได้น่ากลัว
โอ้ยตุ๊กตาเหลืองๆ ลอตตี้ว่าถ้าเพิ่มลอตตี้ผ่านอันนั้นไปได้เราก็จะผ่านได้ทุกอัน
บนบัวบุกถิ่นผีไงผีอัพ โคตรน่ากลัว ข้าว่า
แม้มันจะเจ็บปวดก็ตาม
ตุ๊กตาตัวที่ข้าเจอนั้นมันน่าจะเป็นอาถรรพ์ ใครไป ทำระบบอะไรไว้กับตุ๊กตาตัวนั้น วะ
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น
ข้าว่า น่าจะมีบางอย่างเฉยๆน่ะเดี๋ยวมันเกินเวลาเขาแล้วเขาก็เลยอันนี้เหรอ
ลอตตี้ว่าไม่น่าใช่นะตอนนี้ลอตตี้กำลังถอด จิตไปดู
อ๋อ
02อยู่ ลอตตี้เห็นคนรวมพลเต็มเลย
จริงด้วย
ลอตตี้แอบไปฟังดีไหมถอดจิตไปฟัง
ดีดีดี ไปฟังก็ดีนะ
แต่งั้นไปไหมบุญบัว
ฟังไปตกใจ ไปไปไป
ไปสืบกันไปสืบกัน
ไปกันไปกันไปกัน ทุกคนเดี๋ยวเราอาจจะปิดหูก่อนนะอาจจะเป็นเรื่องหลังบ้านอะไรบางอย่างที่ อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเข้าใจได้เป็นวันแรกเพราะฉะนั้นขออนุญาตปิดเสียงดีก่อนเลยทุกคนโอเคนะเดี๋ยวอาจจะได้ยินเสียงเราอยู่โอเคตอนนั้นคือจบโอเคไปไปกู <laughs> ตลกอ่ะผีหลอก ตอนนี้ ผีหลอกวิญญาณหลอน อืม อืม ใครกันนะ ที่กำลังอยากจะเห็นโฉมของข้างั้นหรอ รอก่อนนะข้ากำลังเตรียมตัวอยู่พวกเจ้าจะได้เห็นความแปลกของข้าแน่ๆเลย